มันก็มีคนถามเรามาเหมือนกันนะ เรื่องคนที่รบกันอยู่ ประเทศเขมรกับประเทศไทยที่มันรบกันนะ เขาถามว่าคนที่ ตายในสนามรบอย่างเงี้ยพวกทหารเขมรที่มันนอนตายเยอะๆเนี่ย มันจะไปอยู่ตรงไหนวะสัน กายหยาบมันก็อยู่ตรงนั้นแหละดินน้ำไฟลม ดินน้ำไฟ ลมมันออกไปแล้วกลับคืนสู่ธรรมชาติแล้ว มันก็จะรอวันเน่าวันเปื่อย ย่อยสลายกลับคืนสู่ธรรมชาติของมันแต่จิตบานเนี่ย คำว่าจิต ถามว่าคนที่ ตายแบบอุบัติเหตุหรือตายปัจจุบันทันด่วนเนี่ยมันตายด้วยความหวาดระแวง ตายด้วยความกลัว ตายด้วยความหวาดผวา ส่วนมากจะไปสู่ทุกขติ ทุกขติมันมีอะไรมั่งล่ะตายด้วยความพยาบาทก็จะไปเกิดเป็นสัตว์นรก ตายด้วยความกลัวหลงอารมณ์ก็จะไปเกิดเป็นอสุรกายอะไรพวกนี้ บางทีก็จะเห็นเหมือนคน คนที่ตายปัจจุบันทันด่วนมันรถชนตายอย่างนี้นะ บางทีขับรถไปเนี่ยเห็นคนเดินข้ามถนนแต่ก็ไม่มี ภพภูมิพวกนี้มันจะอยู่ใกล้มนุษย์ มันจะลองจากเดรัจฉานลงไปนะอสุรกายเนี่ย บางคนก็เห็น เหมือนเห็นคนนั่งร้องไห้อยู่ข้างถนนอย่างเงี้ย ภพนี้มันจะอยู่ใกล้มนุษย์ซึ่งมนุษย์บางคนก็จะเห็น พอถอยรถกลับมาแล้วก็ไม่เจออย่างนี้ก็มี นี่พวกนี้มัน เมื่อตายปั๊บมันจะออกจากร่างทันทีเลยจิต ส่วนมากจะไปสู่ทุกขติแต่เรื่องของธรรมะเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ แต่เรื่องของโลก เรื่องของโลกเราไม่ก้าวล่วง ก็ถือว่าเป็นคนที่เสียสละแก่ประเทศชาติเนาะ ไม่ว่าทหารเขมรหรือทหารประเทศไทยก็ตาม เขาก็ทำหน้าที่ของเขามันก็เป็นธรรมในตัว แต่สำหรับทางโลกก็ถือว่าเขาเสียสละแต่ถ้าทางธรรมปั๊บตายด้วยความพยาบาทก็จะลงสู่อบายภูมิทั้งสี่ ตายด้วยความกลัวด้วยความหลงอารมณ์ ไปสู่ทุกขติ ไม่มีใครหรอกมีความสุขไปรบกันเนาะ ไม่มีใครหรอกที่จะมีความสนุกสนานในการรบน้อยนักน้อยหนา แต่สำคัญที่เจตนา กรรมจะหนักจะเบาอยู่ที่เจตนามัน มันเป็นสมาธิไหม เพ่งเป็นเป็นสมาธิหรือเปล่า เล็งไปอย่างเงี้ย ใช้สมาธิหรือเปล่า ใช้แต่มันเป็นโลกีมันเป็นมันเป็นมิจฉาสมาธิ เพ่งเพื่ออะไรเพ่งเพื่อทำลายบุคคลอื่น ในเมื่อเพ่งเพื่อทำลายบุคคลอื่นมันก็เป็นความพยาบาท เรามองอย่างนี้นะ เราไม่ได้มองว่าการที่จะไป เบียดเบียนคนอื่นแล้วไม่บาปมันไม่ใช่นะ เราก็เห็น เอ่อ บางทีก็มีคนออกมาพูดว่าการที่ไป ทำแบบนี้ปั๊บมันไม่บาป เดี๋ยวมันจะคนจะ คิดตีความเข้าข้างตัวเองมันจะไปเบียดเบียนคนอื่นมากขึ้น แต่สำหรับทางโลกถือว่าเขาเป็นผู้เสียสละ แต่เรื่องของนามหรือเรื่องของจิตสุดท้ายที่มันจะออกจากร่างนั้นส่วนมากจะไปสู่ทุคติ เพราะตายด้วยความพยาบาทตายด้วยความหวาดระแวงตายด้วยความกลัว ฮะคนกลัวมันมีความสุขไหมล่ะมึงว่า ไม่มีหรอก ความกลัวนี่แหละคือตัวทุกข์อีกตัวหนึ่งบัดเห็นไหม อืม